สวัสดีจ้า
นี่จ้าพี่น้อง เตรียมตัวลงวัดเซเซมานี่
เบิ้งเบิ้ง แล้วก็ของมา
เอาอันนี้ออกก่อน
แล้วสิครับ
สิได้เรียง
ลำโพงกะสิเอาคือรถ
แม่น
อย่างนะ รถ อันเนี้ยหรือว่ารถกระบะ
ใช้รถเก๋งไปสิเบิดบ่
ใช่รถกระบะ
จังบ่ได้ขึ้นลงหลายรอบ
อ่ะเท่ากับสิใส่รถกระบะไปเนาะจ้ะแม่นบ่
ฮะ
ใส่รถกระบะไป
ใช้รถเก๋ง
เอา
ใช้รถเก๋งไปเบิดเลย
มันสิไปมืดบ่
อือ เลี้ยงเบิ่งนี่ละ
อีพ่อคือเอารถล่ะ เสียงรถตึมตึม นี่ดิอีพ่อถอยลงมาล่ะ เดี๋ยวออกนะ
พูดพาไปเบิ่งอ้ายพูดเตรียมอีหยังแหน่
เฮ็ดจั่งใดบ่ถึง
เตรียม นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นองุ่น ลองกองแล้วก็ ข้าว
เอ๊ะนี่ลูก
ที่ยังบ่สุกนะจ๊ะ
นี่ลูก
แล้วก็ สงสัยสิเป็นกับข้าว จานน้ำ แก้ว ติ๊บข้าว
บ่แม่นเลี้ยวถอยรถมาบ่น่ะ
อือฮึ แล้วก็ อันนี้เป็นถุงเอียงบุจ้ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้
เราถอยมาบ่ ถอยมาเอาตู้ไปใส่
ขึ้นไปตรง
ลงแล้วเราขึ้นมาถอย ไปถอยเก่าคืนเถอะเท่ากับ
นักสู้
จะล่มตายเข้ามา
ไปมาแล้ว โอ้โอ้โอ้
จอดนั่นละจอดนั่นละ
ขอจอดนั่นละ ตกติดรถ ตกติดล้อแล้วจ้ะ ปูไปหาปูก่อน ปู
อย่าลืมเอากระด้างใส่ไปนะมัน
ปู ปู
ปลา
บ้า มือเดียว
ลูกคนป่าผู้เดียวเขาไปวัดเมิด
อู้ งูหรืออีหยังนี่พ่อ
อู้
เอา พ่อตัวบักยาวเลย
เขาบ่กล้าปลด
งูอีหลีมันบ่นี่ งูอีหลี
เดี๋ยวเขาไป อ้อน
ปลาช่อนอีหยังงูเถอะ
เอ๊ะ
นั่น
นี่ยังเสียง
งู
ใด
น่า
ใด
เห็นบ่อันยาวๆนี่
เอองูตัวนั้นนะพ่อ
งูป่า
อู้
เอาไอ้ไว้น่ะไปอยู่ใกล้ๆเออ
อย่าเถอะ
พ่อก็ถูกงานมันเด้อ
แม่ ห้องนี้เขามีของ
พ่อเบิ่งป่ายังนี่ พ่อ
ห้องใด
พ่อป่ายัง
ห้องหยัง
พ่อ พ่อ ป่ายัง ป่ายัง อันนี้ป่างูจ้ะ ป่างู
เอ๊ะ
อย่าปากอย่าปาก
เอาอะ
เอา
ว่านากับย่าเป็นอะไร
มานะกับย่าเป็นอะไรดูดิทำไมเขากระโดดตบมือ
น้องมานะเป็นสตาร์แม่
วันนี้มันเป็นวันพระดีใจจะได้ทำบุญ
ได้อันนี้เลย
อยาก
เพราะว่าไอ้
คุณ
ปีละเที่ย
เมืองอ้ายคุณไหม
บ่เขา
ปีละเทื่อมันนะบ่ได้มาเฮ็ดบุญน้ำ
ว่าแต่ว่าได้อยู่คันฮอตเกือบอะ
เอาผ้าไอเอาผ้ารับมานะเอาไปเป็นเบี้ยงใบเพราะเป็นสีเป็นสัน
เบียงมา
ควายก่อน
เอาอีหยังนี่มันเป็นทองคำแท่งหมออยู่ในนี่
ย่าอ้วนไรก็จนย่าสินก็ได้ <laughs> อย่าไปคนละอ่านกระพะเดี๋ยวค่ะมันคือห่อนแล้วเหือคือแตกเลยลูก
คนกับว่าหันไปวัดหลายดอก
ไปเบิ่งแล้วบ่
เออเลยไปเอาเสือก็เลยไปซื้อของเท้า
ยันคนบ่หลายอยู่ดอก คนบ่ค่อยไปวัดวันสวนสวรรค์คนบ่ค่อยลง
นี่สุขสันต์วันเกิดน้องปาม วันเกิดน้องปามเมื่อนี้พี่น้อง
เออมาถ่ายรูปในป่ามาถ่ายรูปก่อน
โพดโพดลูก
สุขสันต์วันเกิด Happy birthday ปามยู
เออ
Happy birthday ปามยู
ลงแล้วลงให้แล้วหนูลงเพลงอหย่างบุ แล้วก็ลงรูปไอ้ปาม อือฮึ ตอนป.2ป.3เนี่ยแหละไอ้ปามตอนไอ้ปามอยู่ป.6ไอ้ปามโทรศัพท์หนูไปถ่ายรูปตอนนี้ โทรศัพท์เต็มเลยเลย
ถ่ายรูปให้เนี่ยถ่ายรูปให้เนี่ย มาถ่ายรูปปลามาถ่ายรูป
เทียนเห็นลูก
ใส่เทียนน่ะอันนี้ใหญ่นะวะ
อุ้มไปละไปจากท้าย
โอ้ว่าสิไปวัดไปซื้อนี่ มา
พี่รอเตรียมถ่ายรูปว่าหน้าจอคือมืดแท้
ถ่ายรูป Happy Birthday น้องปาล์มครับ เอาคุณอยากใส่น้ำ
คุณปูกับบ่ไปน้ำดอกคุณปูปวดป่า ปวดป่าไร
มาเช็ด มาปาล์มมา ตรงใดตรงใด
เหลือเขาเฮือนเฮาพี่ละ เขาเฮือนสวยๆเฮาพี่ละ
มาพี่อีละ
ปาล์มมาปาล์ม
มาหน่อยน้ำขิง
น้ำคิงไปไหม ไปยืน
อีการออกไปก่อน
การออกมา
การหนีลูก
อ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง
เสียง เรือดูพูอีตามปาล์มมาเราสองคน
อืม เออ
อ่ะหนึ่งสอง
ไป
สวยคนที่สวย
<laughs> สุขสันต์วันเกิดน้องปาล์มมื้อนี้มื้อ
นะคือเอาไปทั้งหมด
ไปน้ำพริกขึ้นรถลูกสวยมันคนสิ
สันวันดีน้อง มื้อสันวันดีวันเกิดน้องปาล์มน้ำแล้วก็วันเขาพรรษาน้ำ
วันพระเราคือว่าเฮ็ดบุญเด็ดตังนำไปคืนรถ เอาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป
เออ เอาสำหรับพี่น้องจะใส่คลิปนี้แค่ขอฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนคลิปหน้าพอกันไหมเนาะจ้ะเนาะเอาคลิปว่าจะใส่บ่อาจารย์